สวัสดีค่ะ เช้านี้ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ฝนตกนะคะ ตกปรอยๆไม่เยอะ มาดูกุหลาบกันค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า เออ ปลูกที่ไหนนะ ลืมบอกไป ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้ดอกรอบสองนะคะ แต่กิ่งสวยงาม สูงจริงๆค่ะ น่าจะสองเมตรกว่าๆได้ละ เอื้อมไม่ถึงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ กุหลาบเลื้อย เขาเรียกอะไรนะ เลสเอเดงเหรอ ที่นี่ก็ ลูจูเบียลองดูลองซาลุนะคะ นี่ค่ะ สีแดง แต่กิ่งดีค่ะ กิ่งกระโดงใหญ่มาแล้ว รอลุ้นปีหน้านะคะ ต้นนี้ก็เป็นเบียรองดูลองซาลุสีชมพูนะคะ เป็นกุหลาบที่ดกสวย สีสวยมาก แล้วก็ดกมากด้วย สวยงามค่ะ แต่ดอกรอบที่สองจะมาไหม ยังไม่รู้นะคะ มาลุ้นกัน ตอนนี้ก็พอเราตัดก็แตกกิ่งมาให้ค่ะ แตกกิ่งเรื่อยๆ แต่ก็ออกดอก ดอกทั้งปีนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มธรรมดาค่ะ เนี่ย นี่ก็สูงยาวเขาดีเหลือเกิน มาอีกต้นหนึ่งค่ะ สีชมพู อันนี้ก็ดอก ดอกนะคะ อันนี้กิ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนับก่อน สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบดอกได้ค่ะ เมื่อวานตัดทิ้งไปแล้วหนึ่งดอก อันนี้หนึ่งกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งกระโดงใหญ่ๆมาเลย อันนี้ก็กุหลาบเลื้อยสีแดงค่ะ ปลูกมาสองปีได้แล้วนะคะ บางต้นก็หนึ่งปี บางต้นก็สองปี บางต้นก็สามปี แต่กิ่งดีค่ะ อันนี้คือดอกรอบที่สองนะคะ สวยงามค่ะ กิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ ดอกเยอะจริงแต่ร่วงไวมาก เดี๋ยวปีหน้าจะเปลี่ยนย้ายที่ออกไปละ อันนี้สีขาวค่ะ ดอกดกสวยและหอมมาก กุหลาบเลื้อยนะคะ แถวนี้ สูงยาวเขาดี สีชมพูตรงกลางค่ะ กุหลาบเลื้อยหมดเลย ต้นนี้เป็นกึ่งเลื้อยนะคะ สีแดงใบด่าง อันนี้ดอกรอบที่สองค่ะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบด่าง ปีนี้ไม่ค่อยสวยค่ะ เป็นเชื้อราเยอะมาก จะเป็นเนี่ย ยังไม่หายเลย ตรงนี้เมื่อกี้ขุดออกนะคะ สีม่วง ไม่ค่อยดอกเลย แล้วก็เป็นเชื้อรา เดี๋ยวปีหน้าต้องหาอะไรลง ส่วนต้นนี้ใหญ่ค่ะ ใหญ่สวย แต่กิ่งกระโดงมาให้แล้ว สามกิ่งใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ สามกิ่งใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่เลย นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ สวยงามค่ะ ใบสวย กิ่งก้านดี แต่กิ่งดี ต้นเดียวนะคะ เนี่ย เนี่ย เพิ่งแตกมานะคะเนี่ย ใหญ่มาก สีม่วงค่ะ สีม่วง ปลูก เอ่อ เมื่อเดือนมีนาคมนะคะ แถวนี้ มีนาหมดเลย ต้นเล็กๆเนี่ย กุหลาบเลื้อยค่ะ สองต้นนี้ ดอกรอบสองกำลังจะมานะคะ ต้นนี้ นายเอมา อันนี้ดอกรอบสอง โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ